ต่อไปเราก็จะ เป็นการใส่สายพาน สายพานไดชาร์จ <coughs> สายพานมีหน้าที่รับกำลังจาก เพลาข้อเหวี่ยงที่เกิดจากการจุดระเบิด แล้วส่งกำลังมาทางก้านสูบแล้วส่งกำลังมาให้เพลาข้อเหวี่ยงในรูปของแรงหมุนวงกลม เพราะฉะนั้นแรงหมุนวงกลมก็จะส่งมาโดย ติดตั้งที่โมเลตัวนี้ กำลังต่างๆก็จะส่งมายังสายพาน ที่เราต้องการจะไปขับ ตอนนี้เราใส่สายพานไดชาร์จ แล้วเราก็ ใส่คูเล่ตัวนี้เข้าไป ใส่เล่นนี้เข้าไปก่อน ใส่ให้ตรง สายพานคล้อง อันนี้เป็นการใส่ เพื่อทำงานยกขึ้น หรือเราจะใส่ในรถก็ได้แต่ว่าการใส่รถยุ่งยาก เราก็ใส่ข้างในข้างนอกนี่ก่อน เป็นการง่ายๆ ใส่คาไว้ตัวก่อน แล้วเราคล้องที่ไดชาร์จสังเกตไดชาร์จจะขยับเข้าขยับออกได้ ก็ คล้อง วิธีการก็คือเราจะต้องหมุน เพลาข้อเหวี่ยง เดี๋ยวทำให้ดูว่าหมุนยังไง พอเราใส่สายพานเข้าไปแล้วเราก็ปรับให้มันตึงเพราะตอนนี้มันหย่อนอยู่ เราปรับด้วยการ เอาเหล็กแหย่ไปข้างหลัง แล้วงัดให้มันตึง ข้างในก็ยังมีเบอร์สิบสองอีกตัวหนึ่ง ไว้สำหรับปรับ ให้ตึง ปรับให้ตึง เราก็ได้ ใช้ผักที่ตึง คลายให้แน่นอีกทีหนึ่ง ตึง ตึงแล้วใช้ได้ ต่อไปเราก็จะใส่สายพาน คอมแอร์ power นี่ มีสองเส้น คล้องไปข้างในก่อน ข้างนอก แล้วก็ปรับตึง ตรงนี้จะเป็นที่ปรับตึง ปรับตึง พอเราใส่สายพานแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ปรับตึง โดยการขันน็อตตัวนี้เข้าไป ขันไปเรื่อย มันก็จะปรับตึง ก็ปรับไปเรื่อยจนตึง หน่อยนึง แล้วก็ขันน็อตตัวนี้ ล็อก ถ้าใส่พานนั้นตึงแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการทดสอบการสตาร์ทเครื่องยนต์ดู ว่าหลังจากที่เราประกอบชิ้นส่วนมานั้นเป็นอย่างไรบ้าง ทดสอบสตาร์ทอย่างเดียวไม่ได้ทดสอบให้สตาร์ทติด ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ ทดสอบว่าที่เราประกอบมานั้น อย่างที่ผมบอกว่า เราเข้าเวียงฝืดไหม ก้านสูบฝืดไหม เพราะฉะนั้นการทดสอบนี้เป็นการทดสอบว่าระหว่างที่ท่านประกอบเครื่องยนต์ตามที่ผมสอนไป ท่านต้องหมุนหมุนไปขันไป เพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้ มัน หมุนคล่องตัวไม่ฝืดเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ เป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์จำลองเหตุการณ์จริงๆว่า ถ้ายกเข้าไปในรถแล้ว มอเตอร์สตาร์ทนั้นสามารถที่จะหมุนได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่มอเตอร์สตาร์ทให้ดูแต่ตอนนี้ผมใส่เข้าไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะถอดออกแล้วจะบอกวิธีการใส่ว่าใส่อย่างไร อันนี้คือตัวมอเตอร์สตาร์ท มอเตอร์สตาร์ทนั้นจะใส่ที่หลัง หลังจากเรายกเครื่องยนต์หลังจากเรายกเครื่องยนต์นี้ใส่ประกอบเข้าไปในตัวเกียร์ซึ่งอยู่ในเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้น มอเตอร์สตาร์ทนั้น เราจะต้องใส่ขั้นตอนสุดท้าย แต่ที่ผมใส่ให้ดูนี้ก็คือเป็นการใส่ทดลอง ใส่ทดลองเดี๋ยวผมจะถอดออกมา เพื่อให้จะชี้ให้ดูว่าขั้วไหนเป็นขั้วอะไรใส่ยังไงต่อยังไงนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแป๊บหนึ่ง กำลังถอดอยู่ครับ เราก็ถอดออกมา เดี๋ยวเราจะทำการใส่มอเตอร์สตาร์ทลูกนี้เข้าไปเหมือนเดิม วิธีการต่อ ขั้วนี้ก็จะเป็นขั้วบวก ขั้วบวกของแบตเตอรี่ใส่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ ส่วนขั้วนี้ลอยไว้เฉยๆลอยไว้เฉยเดี๋ยวจะเป็นขั้วที่เราต้องต่อจากขั้วแบตเตอรี่นั้นมาจี้ตรงนี้เพื่อทำการสตาร์ท เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไป นี่ก็คือมอเตอร์สตาร์ทที่เราใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดู แต่ว่าก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่องยนต์เราต้องเติมน้ำมันเครื่องก่อนเพราะว่า เราประกอบมาตั้งแต่ต้นยันจบตอนนี้ก็จะต้องเติมน้ำมันเครื่องก่อนถ้าไม่เติมน้ำมันเครื่องเดี๋ยวอันตรายก็เครื่องยนต์ก็จะพัง เติมไปเรื่อยๆ พอเราเติมครบจำนวนหกลิตรแล้วเราก็ปิดฝา แล้วเราก็ไปต่อสายไฟที่มอเตอร์สตาร์ทอีกทีหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็น วิธีการต่อสายไฟ สายไฟก็มี หนึ่งเส้น ต่อมาจากขั้วลบของแบตเตอรี่ อีกหนึ่งเส้น ต่อมาจากขั้วบวกของแบตเตอรี่ เส้นที่ต่อไปจากขั้วบวกของแบตเตอรี่ก็จะคีบน็อตเบอร์สิบสอง ขั้วสายไฟเข้านั่นเอง เราก็คีบคีบไว้ อย่าให้ไปโดนกราว อย่าให้ไปโดนชิ้นส่วนตัวอื่น แบบนี้ ต้องห่างเหล็ก ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็เป็นขั้วกราว ขั้วกราวเราก็คีบใส่ตัวถัง ของเครื่องยนต์ สายเส้นนี้ก็จะเป็นขั้วลบ เราก็ต่อขั้วกราว ถ้าเป็นรถยนต์ก็ต่อลงตัวถังนั่นเอง เราก็คีบตรงไหนก็ได้ที่เป็นเหล็ก เหล็ก คีบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเราก็หาสายไฟเส้นเล็กมาอีกหนึ่งเส้น นี่คือสายไฟเส้นเล็กอีกหนึ่งเส้น เราก็ไปคีบขั้วบวก เดี๋ยวเราจะเอาปลาย ที่มาจาก ตัวจุดที่เราคีบ จี้ตรงนี้ ตรงนี้ที่มีปลั๊กอยู่อันหนึ่ง ปลั๊กเล็กๆ เดี๋ยวเราจะไปจี้ อาการที่เราจี้นั้นก็คือเครื่องยนต์นั้นจะต้องหมุนได้ ถ้าจี้แล้วเครื่องยนต์ไม่หมุนนั้นแสดงว่าประกอบเครื่องยนต์ไม่ถูกต้อง เห็นไหมครับ เครื่องยนต์นั้นจะต้องหมุนได้แบบนี้ การหมุนเร็ว ขึ้นอยู่กับพลังงานของแบตเตอรี่ ถ้าแบตเตอรี่มีไฟมากก็จะหมุนเร็ว แต่ตอนนี้แบตเตอรี่ มันค่อนข้างจะมีไฟน้อย เพราะว่า หลายวันแล้ว <laughs> ได้ชาร์จ จี้ทีหนึ่ง เพื่อเป็นการดูว่าเครื่องยนต์นั้นหมุนได้ไหม ปรากฏว่าเครื่องยนต์นั้นหมุนได้ ต่อไปเราก็จะเป็นการ สตาร์ทเครื่องยนต์แบบ สตาร์ทติดได้ โดย การไล่ลมและการทำให้วงจรนั้นครบระบบ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำอย่างไร วิธีการสตาร์ทเครื่องยนต์ ก็อันดับแรกก็ไปหาปั๊ม หมายถึงปั๊ม ปั๊มแยก ตัวแยกน้ำมันจากถัง เราก็ถอดมาจากรถยนต์ถอดมาแล้วก็ดูท่อ ท่อก็มีสองท่อ มี มี ท่อเข้า ท่อออก เออดูที่สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ก็ มี ท่อเข้าสัญลักษณ์เนี่ย เข้าแสดงว่าน้ำมันนั้นท่อนี้ ต้องต่อมาจากแกลลอน แกลลอนต่อมาจากแกลลอน ตัวนี้ไม่มีสัญลักษณ์ มีท่อเข้าก็ต้องมีออก ในเมื่อน้ำมันเข้าแล้วก็ต้องมีออกเพราะฉะนั้นอันนี้ต่อไปที่ ปั๊ม ปั๊มเนี่ยตรงนี้ ต่อที่ปั๊ม สายเส้นนี้ ต่อมานี่ ต่อเข้าปั๊มตรงนี้ สายเส้นนี้ ก็เป็นอย่างนี้ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ เส้นนี้มาจากแกลลอน ถ้าเป็นในรถในรถก็เป็นมาจากถังน้ำมัน แล้วก็มีเข้า ลูกศรเข้าแล้วก็มีออก มันก็มาที่ปั๊มตรงนี้ เอง แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ เอาน้ำมันมาแล้วเราทำการแยก แยกตรงนี้ แยกก็คือการดูดน้ำมันจากถังหรือดูดน้ำมันจากแกลลอนนั้น เข้ามาหาปั๊มตรงนี้นั่นเอง